บรรยากาศวันนี้ก็เป็นการถ่ายรูปค่ะ วันนี้มาเรียนนะคะ คอร์สกับอาจารย์บัณฑิตนะคะ ชื่อคอร์สว่าเงินมหาศาลต้องการฉัน ก็จะมีการถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เหมือนเป็นเซเลบเหมือนเป็นดาราท่านหนึ่งเลยนะคะ ก็มีพี่ๆทีมงานมาถ่ายรูปให้ทุกๆคนเลยค่ะนะคะ ที่ได้เข้ามาอยู่ในคอร์สนี้ แล้วก็เป็นคอร์สที่รับแค่ สามสิบ ท่านเท่านั้นนะคะ อ่า ปีหน้านะคะ บอกเลยว่าโค้ชเอวายจะต้องได้ไปอีกนะคะ ในรอบ สิบ คน ปีหน้าจะรับแค่ สิบ คนเป็นแบบ private ก็จะมีทั้งโค้ชเอวายคนละออกทิพย์คนน้ำหนึ่งนะคะ ก็เราเห็นภาพตัวเองในอนาคตเรียบร้อยแล้วว่าเราได้ไป coaching กับอาจารย์บัณฑิตนะคะ สิบ ท่านอ่านะคะ แล้วก็วันนี้คือตื่นเต้นอะนะคะ ครั้งแรกที่ได้เจอน่ะ โอ้โหนะคะ อาจารย์นี่แบบ โอ้หล่อมากนะคะ แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่ามีออร่าสุดๆอะนะคะ และใครที่ได้มาเรียนสดหรือว่ามา coaching กับอาจารย์บัณฑิตชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณหรือคลื่นสูง ที่มันสามารถดึงดูดทุกๆอย่างที่คุณปรารถนาได้ แล้วก็นะคะ คนที่เข้ามาอยู่ในในงานนี้นะคะ ทุกคนมีพลังงานดีๆทั้งหมดเลย ออร่าออกทุกคนเลย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่มีภาพในหัวว่าจะได้เรียนสดกับอาจารย์บัณฑิตอ่ะคุณได้มายืนอยู่ตรงนี้แน่นอน ขอให้คุณน่ะเห็นภาพมันให้ชัด แล้วคุณใส่ความรู้สึกอารมณ์นั้นว่าคุณได้มาเรียนกับอาจารย์บัณฑิตแล้วอ่ะ ยังไงยังไง คุณก็ได้มาเรียนแน่นอน นี่โค้ชทำแบบนี้เลยนะคะ เป็นกฎที่แบบเรารู้สึกในอนาคตว่าเราเป็นคนคนนั้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกได้รับแล้ว แล้วก็ขอบคุณไปล่วงหน้า แล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้จริงๆค่ะ